สวัสดีครับ จากสวนผักเชียงดาลุงทองนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการปลูกต้น ผักเชียงดากันนะครับ นี่ ต้นผักเชียงดานะครับ วิธีปลูกก็ระยะห่างประมาณนี้นะครับ ประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ โตเร็วนะครับ เด็ดยอดบ่อยๆ เราสามารถใช้ให้เป็นพุ่มเตี้ยได้นะครับ แล้วก็ ทำให้เป็น ต้นสูงก็ได้โดยหาไม้มายึดให้เขามีที่ยึดเกาะนะครับ พอหาไม้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสูงประมาณสัก 1 เมตรก็ได้นะครับ พอไม้ยึดเกาะปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะให้เป็นแถว ปลูกเป็นแถวอย่างนี้นะครับ ก็ เอาไม้พาดยาวไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเลื้อยของเขาเองนะครับ หรือถ้า จะให้ดีก็ ทำแตะครับ แตะก็คือแตะไม้ไผ่สานกันนะครับ แล้วก็ทำยาวไปเลย เขาก็จะพันแตะไม้ไผ่ยาวไปเลยนะครับ แต่ทำแตะเนี่ย ข้อเสียคือ พื้นจะไม่โดนแสงนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดเชื้อโรคได้ง่ายนะครับ นี่ ปลูกระยะอย่างนี้เลยนะครับ ห่างประมาณ 1 เมตรนะครับ 1 เมตร 1 เมตรครึ่งนะครับ แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ สนใจต้นผักเชียงดาโทร 0871577899 นะครับ คุณตัวนะครับ ไลน์ ID เดียวกันกับเบอร์โทรนะครับ สวัสดีครับ